จะเกิดอะไรขึ้นถ้าท่านไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะที่กำหนดครับ มีหลายคนถามมาเลยครับว่าน้ำมันเครื่องที่อยู่ในรถยนต์ถ้าเปรียบกับคนก็คือเปรียบได้กับอะไร อย่างนี้ครับเราคิดว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยเปรียบได้กับเลือดของที่อยู่ในตัวคนนะครับนั่นคือเลือดก็จะทำการหล่อลื่นถ้าวันไหนเลือดคุณเกิดเดินทางไม่สะดวกหรือติดขัดก็จะทำให้ร่างกายคุณของคุณป่วยได้แน่นอนครับน้ำมันเครื่องก็เปรียบเสมือนเลือดที่อยู่ในตัวคนและถ้าสมมุติว่าถึงระยะเวลาการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเรายังไม่เอาเปลี่ยนถ่ายเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องแรกที่เราจะต้องประสบเลยก็คือว่าเครื่องยนต์ของคุณจะอืดเร่งไม่ขึ้นเพราะน้ำมันเครื่องมันจะเหนียวเกินไป นะครับ เรื่องที่2ก็ทำให้การสึกหรอสูงมากขึ้นไปอีกนั่นคือตามหลักแล้วน้ำมันเครื่องมันจะเป็นฟิล์มบางๆครับถ้าสมมุติว่ามันหมดอายุแล้วแล้วท่านยังไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไอ้เจ้าฟิล์มบางๆนี่แหละมันจะสลายไปและจะทำให้เครื่องยนต์ของท่านสึกหรอจะทำให้ท่านมีค่าใช้จ่ายสูงมากในการที่จะต้องซ่อมแซมนะครับเรื่องที่3รถยนต์ของท่านจะเร่งไม่ขึ้นเนื่องจากน้ำมันเครื่องของท่านสารเพิ่มคุณภาพมันจะเสื่อมไปหรือว่าคุณภาพของน้ำมันเครื่องมันจะเสื่อมไปทำให้รถยนต์ของท่านเร่งไม่ขึ้นพอรถยนต์ของท่านเร่งไม่ขึ้นท่านจะต้องใช้พลังงานมากขึ้นในการที่จะให้เครื่องยนต์ขับเคลื่อนไปนั่นคือท่านจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงที่มากขึ้นเรื่องสุดท้ายก็เป็นสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นคือท่านจะเพิ่มมลภาวะในสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปเพราะว่ามันจะเกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์และจะเป็นมลภาวะและเป็นอากาศที่เป็นพิษครับ พบกับสาระดีๆกับเพจ Apollo Thailand หรืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่ YouTube Channel Apollo Thailand ของเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ